เปิดครัวทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณพี่ เดี๋ยวก็ฟันแตกฟันหักหมด คุณชายนางบอกไม่หักหรอก เพราะนี่มันคือหินอ่อนกินได้ ใครอยากรู้วิธีการทำตามมาเลย ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือ แล้วสาดหนังหมูลงไป ลวกเพื่อทำความสะอาด แล้วก็จะได้เลาะมันออกได้ง่าย ๆด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตักขึ้น แล้วก็เลาะมันที่อยู่ใต้หนังอะนะออกให้เกลี้ยง จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นี่จะเหลือแต่หนังหมู แล้วก็เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็ก ๆ เสร็จแล้วนะเอากลับลงไปต้มต่อ ใส่หนังหมูต้นหอม ขิงโป๊ยกั๊ก เกลือเหล้าจีนนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำลงไปให้ท่วมเลย เปิดไฟนะต้มไปเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงให้หนังหมูอะมันนิ่ม ครบเวลาแล้ว ตักขึ้นแล้วเอาไปปั่น เวลาปั่นนะเอาแต่หนังหมูกับน้ำปั่นให้ละเอียดเลย เทใส่กล่องหรือพิมพ์อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวตอนที่มันเซ็ตตัวหรือเย็นตัวแล้วนะ มันจะเป็นทรงนั้น แล้วส่วนน้ำที่เหลือเนี่ยนะ คุณชายนางเทใส่พิมพ์นางบอกว่าเดี๋ยวเซ็ตตัวแล้วอ่ะ มันจะกลายเป็นวุ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเข้าตู้เย็นทิ้งเอาไว้หนึ่งคืน วันต่อมา วันนี้คุณชายนางจะใช้เฉพาะตัวที่ปั่นหนังหมูกับน้ำนะนี่มาดูผลงานกันเลยทุกคนว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง นี่ หินอ่อน เหมือนไหมล่ะ โอ้โห นี่แหละคือที่มาของหินอ่อนกินได้ จริง ๆ มันคือหนังหมูปั่นเหมือนจริง ๆ ทุกคนสวยเงาวับเลย แล้วก็เอามาหั่นเป็นแผ่นตามขนาดที่ต้องการ เสร็จแล้วก็เอามาหั่นเป็นเส้นๆ ได้ออกมาทุกคนดูคล้ายเส้นปลาแต่อันนี้เป็นเส้นหนังหมูนะ แล้วก็มาแล้วนี่ตัวจี๊ดเลย น้ำพริกเซี่ยงไฮ้ใครยังไม่เคยดูวิธีการทำนะสามารถไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้า ใส่ลงไปคลุกกับเส้นหนังหมู และเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ไปจัดจานกันเลยโรยต้นหอมกับงาขาวคั่วนิดนึงทุกคน น่ากินไหมเล่า เส้นหนังหมูอ่ะมันจะมีความแบบหนึบหนึบเด้งเด้งกรึบกรึบเนื้อสัมผัสแบบแปลกใหม่มากอ่ะ แล้วที่สำคัญนะทุกคนไม่คาวเลย อร่อย พอกินคู่กับซอสเซี่ยงไฮ้ที่มีความหวานเค็มเผ็ด หอมอุ้ยเข้ากัน แล้วหนังหมูที่เหลือคุณชายนางจะเอาไปทำเมนูอะไร รอติดตามชมกันได้เลยจ้า